วันนี้พี่ก็จะมาทำกิจกรรมไซตามะปะทะกาโร่เป็นกิจกรรมประจำ Discord ของพี่ ด้วยกติกาก็คือ เราจะสุ่มน้องๆใน Discord มา สิบสี่ คน โดยแบ่งออกเป็นฝั่งละ เจ็ด นั่นก็คือไซตามะ เจ็ด คนแล้วก็กาโร่ เจ็ด คน แล้วมา พี วี พี กัน เรามาดูกันว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างไซตามะและกาโร่ เอาละถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาครับผมเราก็สุ่มน้องๆเข้ามาแล้วนะครับผม สิบสี่ คนนะ มาเรามาดูกันว่าใครจะได้เป็นกาโร่และใครจะได้เป็นไซตามะนะครับผมโดยการนับ หนึ่ง สอง นะ ใครนับ หนึ่ง ก็จะได้กลายเป็นไซตามะนะครับผมส่วนใครที่นับ สอง ก็จะกลายเป็นกาโร่นั่นเอง มาครับผมเริ่มทำการแบ่งทีมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าน้องๆก็ไปทำการ reset ตัวนะครับผม ตามหมายเลขที่ตัวเองได้เลยนะครับผมใครได้หนึ่งก็ reset กลายเป็นไซตามะนะ แล้วใครได้ตัวเลขสองนะครับก็ reset กลายเป็นกาโร่มานะครับผมอ่าแบ่งฝั่งกันเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ฝั่งไซตามะนะซ้ายมือนะครับผมหมายเลขหนึ่งนะอ่า รีตัวมารีตัวมาแปลงเป็นไซตามะส่วนครั้งคนที่สองนะครับผมก็แปลงเป็นกาโร่มานะครับผมอ่าเรียบร้อยนะมาส่งออกมาหนึ่งคนนะครับผมเพื่อมา พี วี พี กันนะครับผมอ่าฝั่งนี้ส่งโคนันมาแล้วก็ฝั่งนี้ส่งแรมอารีนั่นเองมา เริ่มครับผมอารีว่าไง อารีแดด ต่อยได้หนึ่งทีนะจังหวะนี้แดดอ้อมหลังโคนันว่าไงครับ โคนัน เอาโคนันอืมเคาน์เตอร์เฉยเฮ้ย อะไรครับอะไรครับแรมอารีต่อยเอ้ยโดนโดนแล้วครับผมจังหวะนี้บล็อกทันแดดอ้อมหลังแรมอารีตบสามแดดหน้าชนไม่โดน จังหวะนี้ยังไงยังไงแรมอารีแดดอ้อมหลังโคนันว่าไงโคนันโคนันพยายามหาจังหวะทำนะผมโคนันเป็นฝั่งกาโร่นะส่วนอารีก็เป็นฝั่งของไซตามะเอาโดนก่อนเคาน์เตอร์ครับผมจังหวะนี้ยังไงเคาน์เตอร์ไว้ดีดออกไปครับผม ยังนะยังยังไม่เสีย ragdoll กันนะครับผมจังหวะนี้แดดหน้าชนหนึ่ง สองแล้วก็เหยียบลงพื้น ragdoll อารีอารีว่าไง อารีแดดอ้อมหลังไม่โดนครับผม อืมแดดอีกทียังไม่โดนนะจังหวะนี้ โคนันโคนันแดดอ้อมหลังชนได้หนึ่งครับผมจังหวะนี้จับเหยียบลงพื้นจับสามขึ้นมาต่อย แดดอ้อมหลังโอ้โหเสียดายครับผมไม่ได้ combo นะจังหวะนี้โดนแรมอารีต่อยหน้าตบสามรวบ skill สองครับผมจังหวะนี้แล้วก็ ragdoll จังหวะนี้ยังไงยังได้อยู่กลับมาในเกมครับผมยังไม่โดนนะจังหวะนี้ เอาไปเก๊กหล่อใส่เขาอย่างนี้ก็โดนดิอุ้ย ragdoll ไปแล้วครับผมงัดสี่ขึ้นมา แดดตามต่อยหนึ่ง สองตบสามแดดชนหนึ่ง สอง สองแล้วก็รวบสอง แล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งโอ้โหไซตามะนำไปก่อนหนึ่งศูนย์นะผมจังหวะนี้โอ้โหตึงเกินจังหวะนี้มาครับผม ฝั่งของกาโร่ส่งใครมาครับผมโนมอลนะ โนมอลครับผมโนมอลว่าไงเฮ้ยหลบไปหลบไปน้องหลบไป อย่าเพิ่งเข้ามาในสนามนะครับผมอืม dash นะไม่โดน นะโนมอลว่าไงโนมอล dash ชนต่อยได้หนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งจับ skill หนึ่งแล้วก็ยังไง เอ้าเหยียบสามแต่โดน Ragdoll รวบสอง ตบสามครับผมจังหวะนี้ Ragdoll เหมือนกันครับผมเสีย Ragdoll กันทั้งคู่จังหวะนี้ยังไง อารี อารีอารี dash ชนไม่โดนโดนบล็อกอืม dash ไม่โดนอีกแล้วตีลังกากลับหลังโชว์ไปหนึ่งทีครับผม normal normal ว่าไง โดนมาหาพยายามหาจังหวะอืมชนแต่ไม่โดนตีกำลังตีลังกากลับหลังครับผม ยังนะจังหวะนี้ยังยังไม่มีการ combo กันเกิดขึ้นนะครับผมพยายามหาจังหวะกันทั้งคู่นะ dash หน้าหนึ่ง ไม่โดนครับผมตีลังกากลับหลังกลับมาแต่มารีว่าไง dash หน้าชนโดนครับผมจังหวะนี้โอ้แต่ติดบล็อกก่อนนะไม่ทันได้ combo นะจังหวะนี้เอารวบสองไทยรวบสองตบสามตบสองแล้วอืม Ragdoll ครับผมจังหวะนี้ยังไม่ได้นะ แรมอารีว่าไง แรมอารีได้เปรียบเรื่องเลือดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าฝั่งของ normal นั้นก็เลือดเหลือน้อยนั่นเองนะ อ่ายังครับผมยังไม่ทันที่จะเหยียบพื้น เหยียบพื้นแล้วไงงัดสี่ขึ้นมา ต่อยได้หนึ่งต่อยสองอ้าวติดสาม dash ชนไม่ออกครับผมจังหวะนี้ dash หน้าใส่ไม่โดน โดน dash เอาหลังอ้าวรวบสองโดนเฉยเฮ้ยงัดขึ้นมาแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่ง เฮ้ยยังไม่แตกครับผมจังหวะนี้โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ ยังไง ยังไงครับผมโนมอลเหมือนจะเสียเปรียบเรื่องเลือดนะครับผมโอ้โหฝั่งนั้นยังเต็มอยู่เลยนะเอ้ยเอ้ยโดนต่อยครับผมงัด Ragdoll แต่ว่า uppercut ได้โอ้โหสองศูนย์นะจังหวะนี้ฝั่งไซตามะนำไปก่อน มาครับผม ฝั่งนี้ส่งไทโซลงมานะครับผมอ่าไทโซโดนตบสามตบสามได้ยังไงตบสามได้ยังไง dash เอาหลังเอ้าโดนรวบสองเฉยเฮ้ย uppercut ครับผมอืมแล้วก็ตบด้วย skill สี่งัดต่อยขึ้นมาหนึ่งสองตบสาม dash ชนหนึ่งสองแล้วก็งัดขึ้นแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่งอู้เรียบร้อยไปเลยเหรอโอ้โหจังหวะนี้ ได้ไปก่อนแล้วผมสามศูนย์แล้วนะฝั่งไซตามะเปลี่ยนคนลงมานะครับผมโหดเกินเขาบอกให้เพื่อนเล่นมากนะจังหวะนี้ มาครับผม ยังไง ไจโรสโคปไจโรสโคปเจอกับน้อง โยคามุนะครับผม มา ว่าไงไซตามะรวบตบสามตบสามยัง combo ไม่ได้ โยคามุว่าไงโยคามุด้านหน้า โยคามุ หาจังหวะเข้าทำนะครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับ โดนต่อยไหมไม่โดนฮะแนทอ้อมหลังต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่ง ยังไงครับผมจับ skill หนึ่งเหยียบสามไม่โดนนะจังหวะนี้โอ้โหพลาดไปนิดเดียวนะผมรีบไปหน่อยนะเอา dash หน้าไม่โดน โยคามุว่าไงโยคามุตีลังกากลับหลังก่อน ไจโรสโคปว่าไงไจโรสโคป ไจโรสโคป dash หน้าชนไม่โดนนะครับผมบล็อกจังหวะนี้ dash อ้อมหลังยังไม่โดนอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยมีตัวตนกันจริงหรือเปล่าผมส่งร่างวิญญาณลงมาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหยียบหน้าเอ้าโดนตบสาม ตบสามได้ไง uppercut สี่ขึ้นมาแต่ว่า Ragdoll ส่วนนะผมจังหวะนี้จับด้วย skill สองครับผมกาโร่แล้วก็จับด้วย skill หนึ่งต่อเนื่องนะจังหวะนี้ยังไงฮะ อืมแต่หลุดไปก่อนนะผมยัง combo ไม่ได้เต็มนะครับผมเอ้าโดนรวบสอง รวบสองได้ไงครับผม Ragdoll ไหมเอ้าไม่ยอมเสีย Ragdoll อุ้ยใจแข็งจัดนะครับผมจังหวะนี้ แดดอ้อมหลังฟันหนึ่งสอง ยังไม่โดนครับผมโยคามุพยายามตีลังกาหลังหลอกหลอกครับผม แต่โรสโคว่าไงแต่โรสโคต่อย แต่ยังไม่โดนครับเอ้าต่อยโดนเฉยยังไงเหยียบลงพื้นแต่โดนเคาน์เตอร์ครับผมยังวันนี้โยคามุเคาน์เตอร์ดีดออกไปก่อนยังไง ผมมาดิครับแดนหน้าชนเอ้าโดนเฉยต่อยหนึ่งสองเอ้าเอ้า โดนท่านผู้ชมครับผมเอ้ยท่านผู้ชมหลบไปนะจังหวะนี้โอ้โห skill หนึ่งจับโดนท่านผู้ชมเฉย เออเอาครับผมมากันต่อฮะจังหวะนี้เสีย skill หนึ่งไปเพราะท่านผู้ชมนะ แดนหน้ายังไม่โดน อ้อมหลังเอ้าโดนต่อยเฉยเฮ้ยโยคามุต่อยจับสองจับสองแล้วรวบ แดดวนไม่โดนครับผมเอ้าแต่อ้อมหลังแต่โดนบล็อกนะจังหวะนี้ ใจโรว่าไงใจโรเหมือนจะเสียเลือดเยอะกว่านะครับผมเสียเปรียบนะจังหวะนี้แดดหน้าไม่โดนครับโดนบล็อกเอาโดนได้เอาลองจับด้วย skill หนึ่ง ยังไงครับผมเหยียบสามไวไปหน่อยนะจังหวะนี้ เอาแดดโดนเฉยเฮ้ยเอายังไงฮะ เลือดเหลือนิดเดียวนะฝั่งฝั่งของไจโรสโคปหรือฝั่งของไซตามะนั่นเองนะ ต้องพยายามหาจังหวะเข้าทำนะต้องระวัง damage ของฝั่งของไซตามะด้วยนะเพราะว่ามันตัวมันแรงเกินนะครับผม ถ้าโดนต่อยเข้าไป skill หนึ่งนี่ก็โดนเอ้าเคาน์เตอร์อย่างนี้ โอ้โหเกือบโดนสวนแล้วยังไงครับเอ้าโยคามุจับได้เฉยจับสองจับสองแล้วยังไง จับหนึ่งไม่ทันนะเขาแหลกดอไปก่อนนะครับผมยังวันนี้ฝั่งของไจโรสโคปเหมือนจะกดดันเรื่องเลือดนะครับผมเพราะว่าเลือดเหลือน้อยกว่านั่นเองนะ ยังไงเอาจับหนึ่งอุ้ยไม่โดนว่ะเอาแดนหน้าชนเอาโดนเฉยเฮ้ยจังหวะนี้ยังไง เอาต่อไม่ได้นะครับผมรีเลือดเข้ามาเต็มแล้วนะครับผมฝั่งโยคามุนั่นเองเอาโดน โดนเอาเดนหน้าต่อยไม่โอ้โหจับสองไม่ทันนะ เหมือนเขาจะพิ้วอยู่นะจังหวะนี้ทำมาทำเล่นเล่น ทำเป็นเล่นไปนะเอ้าแดนไม่โดนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากันถึงพรุ่งนี้เช้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย นานเกินนะนานเกินนะเฮ้ยเพื่อนรอครับเพื่อนรอครับจังหวะนี้ยังไงเอ้าตบตบหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้ฝั่งของกาโร่ตามมาเป็นหนึ่งต่อสามนะจังหวะนี้ มาแรมอาลีบอกว่าเดี๋ยวผมปิดงานเองครับพี่ลงมาแล้วครับผม แรมอาลีว่าไง อืมโดนแดดต่อยหนึ่งอืมเลือดของฝั่งของโยคามุยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะเพราะว่าโดนฝั่งของ ไซตามะคนก่อนเขาเล่นงานนะครับผมเอาแต่โดนแดดต่อยรวบสองรวบสองแรมอาลีรวบสองแล้วยังไงล้มล้มไปแล้ว ไม่ยอมเสียแหลกดอครับผมใจแข็งเกินฝั่งโยคามุนะ โยคามุว่าไง โยคามุพยายามแดดหาจังหวะอยู่นะครับอ่ะยังยังยังกันไม่โดนครับผมวันนี้ยังไง แรมอาลีแรมอาลีแดดหลัง แดดข้างไม่โดน หาจังหวะนะครับผมต่างคนต่างเชิงหนาใส่กันนะครับผมเชิงหนาเหรอเชิงหนาเหรอนี่ไงฮะ แดดหน้าชนไม่โดนครับผมจังหวะนี้เหยียบสามโชว์แต่ว่าเขาลุกขึ้นมาก่อนนะจังหวะนี้ยังไม่ทันนะครับผม อารีว่าไงแรมอารี หาจังหวะแดดซ้ายไม่โดน ใส่แดงยังไม่โดนครับผมเอ้าเอาโดนต่อยรวบสาม รวบสามได้ไงงัดสี่ขึ้นมา งัดสี่ตามไม่ทันนะผมยังวันนี้ เอ้าแดนหน้าชนไม่โดน หลบนะครับหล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 บไว้ เอาเหยียบลงพื้นจับสามขึ้นมาตะแหลกดอรวบสอง รวบสองได้ไงตบสามตบสามแล้วก็ไม่มีอัปเปอร์คัตนะครับผมเหมือนจะใช้ไปแล้วหรือเปล่า cooldown ยังมาไม่ทันนั่นเองนะ รอดไปครับผมสองฝั่งของโยคามุ เอาเข้ามาในสนามหน่อยครับผมเดี๋ยวโดนท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็หลบหน่อยครับผมเออโดนโดนจับหนึ่ง จับหนึ่งได้ไงโยคามุเหยียบสาม ต่อยขึ้นมาต่อยหนึ่งต่อยสองแดดออกแดดเข้าไว้โหดเกินจับสองอีกยังไงโอ้โห โอ้โห combo ต่อยแปดครั้งนะเมื่อกี้ สุดจัดครับผมสุดจัดนะโยคามุเรา อ่าเลือดกลับมาได้เปรียบเฉยเฮ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วมารีว่าไงเสียเปรียบเรื่องเลือดนะครับผมฝั่งแรงมารีของเราเอ้าโดนต่อย แดดอ้อมหลังเอ้าแต่โดนต่อยอีกโอ้โหงัดขึ้นแดดวนเหยียบสามเหยียบสามแล้วยังไงครับผมต่อยโอ้โหเขาลุกขึ้นมาก่อน จังหวะนี้เหลือเลือดนิดเดียวนะฝั่งของแรมมารีนะเฮ้ยเอาจริงเอาจริงดิ ตีลังกากับหลังโชว์ไปหนึ่งทีแรมมารีแรมมารีหาจังหวะเขาทำแต่โดนต่อยบล็อกก่อน ยังครับผมยังไม่ได้ วันนี้ยังไง แต่อ้อมหลังยังไม่โดนครับผมโยคามุโยคามุเอาไงโยคามุแดดหน้าชนหน้า ยังไม่ติดหมัดนะผมยังวันนี้ แรมมารี แรมมารีแดดหน้าใส่โอ้ยแรดแต่ละคนครับผม เชิงหนากันอือรวบสองไปรวบสองตบสามตบสามยังไงอัปเปอร์คัตไหมอัปเปอร์คัตขึ้นมาครับผมต่อยได้หนึ่งต่อยสองตบหนึ่งโอ้โหยังไม่แตกครับผมโอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้เพราะแหลกดอนั่นเองครับผมโยคามุเอ้ายังมาโดนอีกเหรอโยคามุบอกเบอร์เฮ้ยโดนได้ไงเพื่อนเอ้ยอย่างวันนี้ยังไงแดดหน้าเหมือนจะเสียเปรียบไปแล้วนะโยคามุของเราเฮ้ยเอาว่ะเอาเยอะเอาจัดเอาเยอะเอาจัดแรมคามุ แรมคามุก็มาว่ะโยคามุ โอ้โยคามุเสียเปรียบเรื่องเลือดแล้วเอาโดนแดดต่อยหนึ่งสองตบหนึ่งไปเลยโอ้โห เรียบร้อยครับผมฝั่งไซตามะนำไปแล้วครับผมสี่ต่อหนึ่งนะฝั่งนี้ส่งใครมา พีคาเดวิลพีคาเดวิลอ่า กาโร่ฝั่งฝั่งกาโร่ส่งพีคาเดวิลลงมาตบสาม ตบสามแล้วไง อัปเปอร์คัตไหมไม่ครับผมไม่ยอมเสียเหล็กดอนะ พีคาเดวิล พีคาเดวิลอืมยังไง ไม่โดนครับผมแหลมอาลีแหลมอาลีต่อยต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสาม แดดหน้าชนกระเด็นครับผมยังวันนี้ ยังไม่โดน combo เต็มที่ ยังไงครับผมพี่คาพี่คาเสียเปรียบเรื่องเลือดนะครับผม อืมโดนจับหนึ่งแหลมอาลีโดนจับหนึ่งครับผมอืมเกียวโตไม่โดนครับผมเสียจังหวะไปฮะจังหวะนี้เอาโดนแดดหน้าต่อยหนึ่งสองเหยียบสามไหมเหยียบสามขึ้นมาต่อยหนึ่งเอาไปแดดอ้อมหลังไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้ ว่าไงแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องเลือดนะฝั่งของแรมอารีเอาโดนต่อยรวบสองรวบสองได้ไงตบสามตบสามแดดหน้าชนหนึ่ง สองอุ้ยเขาบล็อกก่อนโอ้โหไว้กัน จับหนึ่งครับผมอ้าโดนจับเฉยเฮ้ยจับหนึ่งแล้วยังไงเหยียบสามเหยียบสามโอ้โหเขาลุกขึ้นมาก่อนนะจังหวะนี้ ก็เลยเด้งเด้งไกลออกไป แล้วมารีเสียเสียเปรียบเรื่อยๆนะจังหวะเนี้ยกล้าเข้าหรือเปล่ากลัวเคาน์เตอร์ของฝั่ง พีคาเดวิลนะเพราะว่าเขามีเคาน์เตอร์นะเขายังไม่เขายังไม่ใช้นะครับผมเอ้าโดนจับเฉยเฮ้ยจับหนึ่งเรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โหฝั่งกาโร่ตีเสมอขึ้นมาเป็นสี่ต่อสองนะจังหวะนี้ส่งคิริยะลงมาครับผม คิริยะครับผมว่าไงคิริยะแดดหน้าต่อยหนึ่งครับผมต่อยได้นะ จังหวะนี้ยังไง คิริยะบอกเดี๋ยวผมจัดเองครับพี่ ไอคนนี้มันไม่เท่าไหร่นะจังหวะนี้ยังไงครับ พีคาพีคาเดวิลจับหนึ่งพีคาเดวิลจับหนึ่งแล้วยังไง อ่า combo ไม่โดนเอ้าเหยียบสามก็ไม่โดนอีกเอ้ยเฮ้ยยังไงครับผมพี่โอ้งงไปหมดแล้วมันมีมุกเกนหรือเปล่ามันไม่มีมุกเกนนะครับผมมันปิงนั่นเองนะเอาโดนจับ ต่อยหนึ่งแดดออก ยังไงเอ้า อืมแดดหน้าชนเอ้าไอ้นี่แดดโอ้ยต่อยเพื่อนเข้ามามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต่อยเพื่อนมันต่อยเพื่อนยังไงยังไงพีคาเดวิลพีคาเดวิลอู้โดนต่อยครับผมพีคาเดวิลเอาแดดหน้าชนต่อยหนึ่งได้ จับหนึ่งจับสอง จับสอง เหยียบลงพื้นไหม เอาเคาน์เตอร์เก๊กหล่อเก๊กหล่อแล้วยังไงโดนต่อยดิเก๊กหล่อโดนต่อยดิยังไง คิริยะ คิริยะแดดหน้าแดดหน้าในแดดหน้าอีกทีนึงพีคาเดวิลพีคาเดวิลเฮ้ยพี่ทำไมมันแปลกวะพี่มันปิดมุกเกนไม่ได้เหรอทำไมมันเปิดมุกเกนครับต่อยไม่โดนแล้วเนี่ยอืม ยังไงครับผมคิริยะ คิริยะแดดหน้าชนไม่โดนเอาแดดหน้าไม่โดนอีกแล้วพี่มันแปลกๆครับพี่ผมแดดไม่โดนเอาโดนจับหนึ่งจับหนึ่งแล้วยังไง แดกดอไปครับผมเหยียบสามแต่ว่าโดนแดกดอก่อนเอาบล็อกบล็อกบล็อกเอาบล็อกเลย จังหวะนี้มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิอืต่อยหน้าหนึ่งสองสามเหยียบลงพื้นเหยียบแล้วไอ้ย่าถ่ายรูปโชว์ไปหนึ่งทีเฮ้ยเอ็งก็ตึงเกินบางทีอะฮะมาทีเดียวบอกเฮ้ยพี่ผมหมั่นไส้มันเหลือเกินนะผมมันถ่ายรูปบอกแม่มันเอาไปฟ้องแม่อือเหยียบ เหยียบไปสามงัดขึ้นมาต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามจับด้วยหนึ่งเรียบร้อยไปเลยนะครับผมโอ้โห กาโลตีขึ้นมาแล้วครับผมเป็นสามแต้มนะ ฝั่งนี้ส่งนูบลงมาครับผมเฮ้ยเฮ้ยชื่อแปลกๆนะ โดนเหยียบโอ้โหไหม แดดอ้อมหลังโดนพีคาเดวิลพีคาเดวิลเก็บไปสองตัวแล้วจังหวะนี้อุ้ยตก เรียบร้อยไหม จับ เหยียบลงพื้นจับสาม ต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามแล้วก็แดดอ้อมหลังครับผมจังหวะนี้จับด้วย skill หนึ่ง ยังไงเอาถ่ายรูปแชร์อีกทีหนึ่งเฮ้ย เกินเกินไปแล้วเกินไปแล้วยังไง ยังไงพี่คาเดวิลบล็อกอ้อมหลังมึงแดดชนได้เฉยเอ้ยจับหนึ่งไหมจับไหมจับสามจับสามขึ้นมาต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามแล้วก็แดดอ้อมหลังแต่โดนเคาน์เตอร์แต่โดนเหล็กดอ เหล็กดอแต่ว่าโดนแดดอ้อมหลังจับ skill หนึ่งเรียบร้อยไปเลยครับผมเสมอกันแล้วครับผมสี่ต่อสี่ ฝั่งไซตามะส่งฟูบุกิลงมานะครับผม เอาฟูบุกิโดนจับหนึ่งก่อนเฮ้ยยังไง จับหนึ่งแล้วยังไงครับจังหวะนี้อืมพีคาเดวิลต่อยเดี๋ยวต่อยไม่โดนต่อยหนึ่งต่อยสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันนี่มันตัวตึงหรือเปล่าเนี่ยตัวตึงหรือเปล่าเอารวบสองโดนเอ้าไม่โดนครับผมแต่โดนล็อกโดนบล็อกก่อนจังหวะนี้ยังไงแดดหน้าชนแดดหน้าไม่โดนอีกทีนึง อ้อมหลังอ้อมหลังในอ้อมหลังอีกทีนึงอ่ะฟูบุกิตบได้แต่ว่าโดนบล็อกก่อน เอาแดดแดดหน้าแดดหน้าแดดหน้าเอาแต่โดนบล็อกครับผมอย่างวันนี้โอ้โหมันบล็อกกันตึงเกินมันบล็อกกันตึงเกินครับน้องอุ้ยต่อยได้ครับผมจับหนึ่ง จับหนึ่งยังไงพีคาเดวิลพีคาเหยียบสามเหยียบสามขึ้นมาต่อยหนึ่งต่อยสอง แล้วก็จับด้วย skill สองอะอย่างวันนี้ ทุบลงพื้นแล้วก็ย่ำกระหม่อมอีกทีนึงเอ้าแต่เขาแหลกดอกลับคืนมาครับผม ยังเอ้าไปเคาน์เตอร์แต่ว่าเคาน์เตอร์ไม่โดนครับผมอย่างวันนี้รวบสองตบสามตบสามยังไง ไม่ยอมเสียแหลกดอนั่นเองเอาเหยียบโดนเฉยเฮ้ยงงไปหมดแล้วเมื่อกี้บอกอะไรครับเนี่ยจับหนึ่งเรียบร้อยไหม ยังครับผมเอ้าแต่ว่าโดนเกียวโตผมจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยครับผมหมดสิทธิ์แก้ตัวนะครับผม นำไปแล้วครับฝั่งกาโร่ห้าต่อสี่นะครับผมจังหวะนี้เหลือน้องเป็ดนะครับผมคาวายดักครับผมคาวายดักว่าไงต่อยหนึ่งโอ้โหกระเด็นไปเลยครับผมจังหวะนี้อ่ะ เอายังไงพีซีคา พีคาเดวิลเอาโหโดนจับหนึ่ง จับหนึ่งแล้วยังไงเอาเกียวโต combo เหยียบสามขึ้นมาโอ้โหแตกหรือเปล่าจังหวะนี้เฮ้ยเหลือตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายเอารวบสองเอารวบสองโดนเฉยตบสามเอาตบช้าไปนะเขาล้มไปแล้วเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยหนึ่งต่อยสองต่อยสามเหยียบลงพื้นถ่ายรูปแชะหนึ่งเอ้ามีกด emote ใส่อีกโอ้โหตึงไปอย่างเงี้ยเฮ้ยเอ้างานขึ้นมาแต่โดนเคาน์เตอร์ไหวไหวแต่ละครับสักประครับได้ไปดูคลองเตย ตบหนึ่งไม่โดนตบหนึ่งยังไง ยังไงตบหนึ่ง อืมเหยียบลงพื้นอีกแล้วโอ้เหยียบสามเอาแหลกดอกลับครับผมยังกลับเข้าสู่เกมครับผมยังไม่แตะเอาโดนแดดหน้าใส่เฮ้ยบล็อกต่อยหนึ่งเฮ้ยต่อยสองรวบสอง รวบสองเนี่ยตบสามเฮ้ยได้เฉย uppercut ครับผมจังหวะนี้ ต่อยหนึ่งต่อยสองตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โหเป็นห้าต่อห้าเรียบร้อยนะจังหวะนี้เข้ามาแล้วครับผม ฝั่งนี้ส่งใครมาครับผม มา ว่าไงว่าไงครับผมทีมี่ทีมี่เคาน์เตอร์ไปก่อนอุ้ยอุ้ยทีมี่จะปรับคาวิดักหรือเปล่าจังหวะนี้ คาวิดักเหลือเลือดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อยหนึ่งไปก่อนครับผมดักจังหวะไว้นะ ทีมี่ว่าไง ทีมี่บอกว่าทีมี่จะปิดเองครับพี่ทีมี่เอาทีมี่ ทีมี่ได้เปรียบเรื่องเลือดนะครับผมจังหวะนี้แดดหน้าต่อยไม่โดนเดี๋ยวโดนบล็อก เอาเอาจับโดนไหมโอ้โหทีมี่ไม่เอาวะเมื่อกี้อ่ะถ้าจับหนึ่งก็แตกไปแล้ว แดดหน้าไม่โดนยังไงครับผมทีมี่บอกทีมี่บอกโอ้จะฟ้องแม่ ไม่ไหวแล้วมันแรงเกินครับพี่เอาครับผม คาวิดักคาวิดักตบเอาโดนแดดเอาหลังแต่หลบออกออกก่อนนะครับผมจังหวะนี้ เอาเหยียบสามไม่โดนโอ้โหเหยียบพลาดครับผมแต่ว่าเหยียบหลอกนะครับผมอันที่จริงก็คือจะเคาน์เตอร์เฮ้ยดีดออกไปครับผมจังหวะนี้แดดหน้าชนไม่โดน ยังไง คาวี่คาวี่คาวี่แดนนะใส่เอ้าโดนเฉยเฮ้ยต่อยหนึ่งสองสามรวบสองรวบสองยังไงตบสามตบสามอ้าวเหล็กดอกลับมาครับผมยังวันนี้เกือบนะเกือบโดน combo เอาดิเอ้าต่อยหนึ่งไปก่อนครับผมเฮ้ยพี่เฮ้ยผมกระเด็นครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่ผมแดดหนึ่งต่อยสอง uppercut แล้วครับผมตบสามเฮ้ยแดดหน้าแดดออกโอ้โหแต่โดนเคาน์เตอร์ว่ะเฮ้ยเขาเราเคาน์เตอร์รอเลยครับผมโอ้ไอ้นี่มันเลือดมันเหลือน้อยเองแต่มันมันไม่โดน combo เลยอะ ทีมี่ว่าไงทีมี่ทีมี่จะกู้โลกได้หรือเปล่าทีมี่โดนงัดขึ้นตบด้วย skill หนึ่งว้ายทีมี่บอกจะร้องไห้ครับพี่ มัน <laughs> แรงเกินยังไงครับผมทีมี่เหลือเลือดนิดเดียวคาวิดักคาวิดักว่าไงคาวิดักอืมเคาน์เตอร์แต่โดนลูกโซ่แตกไปเลยครับผมยังวันนี้โอ้โห เรียบร้อยครับผมไซตามะเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนนหกต่อห้านั่นเองนะครับผม โอ้โหสุดจัดนะ โอเคครับผมเราก็มาทำกิจกรรมเราต่อนะก็คือการแจก game pass นะครับผมโดยพี่ มีเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับผมนี่เรียบร้อยนะแล้วก็ไปเอาวิดีโอลิงก์นะครับผมในช่องนะครับผมอ่า เป็นวิดีโอนี้นะที่เป็นกิจกรรมของพี่นะ ถ้ากิจกรรมนี้ก็คือกดไลค์ถึงเจ็ดร้อยไลค์นะครับผมแต่อันนี้ไม่ถึงนะไม่เป็นไร พี่อยากแจกนะผมพี่แจกเลยครับผมนะกิจกรรมกดไลค์เจ็ดร้อยไลค์นะอันนี้ได้หกร้อยไม่เป็นไรครับผมมา เราก็มาสุ่มคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมอ่ามาเรามาดูกันว่าคนแรกจะเป็นใครนะครับผม อืม คอมเมนต์ทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดคอมเมนต์นะโอ้โหเยอะจัด อันนี้คือเป็นตัวไก่นะครับผมของเว็บ Lemon Shop นะครับผมเนี่ยเป็นเว็บนี้นะครับผมถ้าน้องสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สามารถมอบ Robux ให้กับน้องๆนะครับผมอ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมหรือทาง Lemon Shop นะครับผม มาเรามาเริ่มสุ่มหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่าโดย game pass ที่พี่จะแจกก็คือ slot emote นั่นเองนะครับผมอ่าใครยังไม่มีก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมถ้าพี่ แจกอีกก็อาจจะได้นะมาเรามาดูคนที่หนึ่งกันนะครับผม คนที่หนึ่งนะเฮ้ย มาเลยว่ะคนที่หนึ่งมี ไอ ดี นะครับผมอ่าเราก็ก๊อป ไอ ดี ไปแล้วก็ ไปแจกเลยนะครับผมว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าอ้าวมีนะจังหวะนี้ มาครับผม แล้วก็กดเลือก game pass นะครับผมแล้วก็ send gift ไปเลยครับผมอ่า มาคนนี้ได้นะครับผมคนที่หนึ่งนะ แล้วก็กดไปเลยนะครับผมซื้อไปเลยเรียบร้อยนะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่หนึ่งนะ เรามาดูคนที่สองกันนะครับผมอ่า คนที่สองจะเป็นใคร พี่ add ผมได้ไหมเอ่อ <laughs> add ไม่ได้ครับ add ไม่ได้ครับ <laughs> แต่ว่าคนนี้มีเอ่อ ไอ ดี นะเราก็ก๊อป ไอ ดี แล้วก็มาดูครับผมอ่าอ่ามีตัวตนนะครับผม เราก็ส่ง game pass ไปเลยครับผม อ่าอ่าเรียบร้อยนะครับผมคนนี้ยังไม่มี game pass นะ เราก็ส่งไปเลยครับผม อ่าเก้าสิบเก้า Robux นะ ก็คือพี่จะสุ่มประมาณเจ็ดคนนะครับผมเพราะว่าพี่มีเจ็ดร้อย Robux นะครับผม อ่าคนที่สามนะฮะ คนที่สามมาแล้วฮะจังหวะนี้ลองไป search ดู อ้าว คนที่สามไม่ขึ้น คนที่สามไม่ขึ้นนะ ลองพิมพ์ตัวเล็กดิ ตัวเล็กได้เปล่า ตัวเล็กก็ไม่ได้นะน้อง อันนี้เป็น ไอ ดี หรือว่าเป็นชื่ออ่ะ มันต้องเป็น ไอ ดี นะครับน้อง ขออนุญาตผ่านนะครับผม พี่ไปคนที่สี่เลยนะ คนนี้ไม่ได้นะ อ่ะ คนที่สี่นะครับผม ขอเซิร์ฟเวอร์เลยเหรอ <laughs> เซิร์ฟเวอร์มันแพงเกินอ่ะเนาะ มันแจกได้น้อยคน อ่ะ พี่เน้นปริมาณนะ พี่เน้นให้คนเยอะๆนะครับผม อ่ะ โอเค คนนี้พี่ก็ส่งให้นะ เพราะว่าเขายังไม่มีสล็อต emote นั่นเองนะครับผม อ่า โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับผม มา คนถัดไปครับผม คนที่ห้านะ เรามาดูกันว่าใครจะคือผู้โชคดี ผมจะเปลี่ยนรูปแล้ว เอ้า โอเคครับ เปลี่ยนก็เปลี่ยนครับ ไม่เป็นไรครับ สวยครับพี่ อ้าว โอเค ไปดิ อย่างนี้ก็จัดไปครับน้อง อ่ะ คนนี้มี ไอ ดี นะ พี่ก็ search ไป อ่า มีตัวตนนะครับผม อ่า แล้วก็ gift ไปเลยนะฮะ จังหวะนี้ เก้าสิบเก้า Robux นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม พี่เน้นปริมาณนะ ให้ได้เยอะๆคนนะครับ อ่า ถ้ามีอีกเดี๋ยวพี่จะมาแจกอีกนะครับผม คนที่หกนะ ไป คนที่หกนะครับ อ่า คนนี้ก็มี ไอ ดี ไปครับผม แล้วก็จัดเลยฮะ ไปค้นหา อ่า มีตัวตนจริงครับผม แล้วก็กดเลือกตัวแล้วก็ gift ไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ยังไง เอ้า มีแล้ว น้องมีแล้วเหรอ มีแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ส่ง อ่า cosmetic ไปแล้วกัน ราคาเท่ากันนะ ราคาเท่ากัน ส่งไปครับผม เอ้า มีอีกแล้ว มันมีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ส่งเป็น Robux ให้แล้วกันนะครับผม เรามา search ในกลุ่มนะว่าน้องเขาอยู่ในกลุ่มหรือเปล่านะครับผม มาปาบนี่ไง เจอแล้ว เอ้า ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ซวยแล้ว มึงซวยแล้วน้อง ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพี่ด้วยนะ จบแล้ว ไม่ได้นะครับผม ถ้าไม่อยู่ในกลุ่มพี่ก็ส่งให้ไม่ได้แล้วนะ สละสิทธิ์ไปนะครับผม <laughs> คนที่หกใหม่ครับผม คนที่หกใหม่นะ อ่ะ มามา อ่า โอเค ได้ ไอ ดี แล้วนะครับ ลองไป search ดู อ่า โอเค เจอนะครับผม เรามาดูกันว่าน้องเขามีหรือยังนะ ถ้ายังไม่มีก็โอเค โชคดีไป อ่า ยังไม่มีนะครับ อย่างวันนี้พี่ก็ส่งให้เลยนะครับผม ปากก็ให้เรียบร้อยครับผม มา คนสุดท้ายฮะ คนที่เจ็ดนะ คนที่เจ็ด คนที่เจ็ด คนสุดท้ายใครเอ่ย สนุกมากครับ อ่า จัดให้ครับผม อ่า มี ไอ ดี นะ เราส่องดูดิ อ่า มีตัวตนจริง ส่งไปเลยครับผม มีหรือยัง ยังไม่มี โอเคครับผม ก็เรียบร้อยนะครับผม คนที่เจ็ดครับผม อ่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า